สวัสดีครับ ถ้าก่อนเกมเจอกับสเปอร์แล้วบอกว่า liverpool จะบุกไปชนะสเปอร์สามต่อหนึ่งเนี่ย ก็คงไม่มีใครเชื่อนะครับด้วยผลงานขนาดนี้หลายคนมองว่าเกมยากแต่ผมมองว่าเกมเจอกับสเปอร์เนี่ยมันเป็นเกมที่ liverpool เนี่ยมีโอกาสเยอะ แต่ ถ้ามองว่าเกมกับสเปอร์เนี่ยหลายคนคิดว่ามันเป็นเกมยากในสายตาผมผมก็มองว่าเกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมเนี่ย liverpool จะเจอกับเกมยากมากกว่าเจอสเปอร์ เพราะอะไรมันมีหลายสาเหตุนะครับสเปอร์นี่มีตัวอันตรายอยู่สามตัวนะครับเบอร์หนึ่งคือเคน เบอร์สองคือซนนะครับเบอร์สามคือเอนดอม จะสังเกตว่าแต่ละจังหวะที่ได้ประตูมาเนี่ย ก็จะเกิดจากสามนักเตะนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถโฟกัสไปได้ถ้าดูจากการเคลื่อนที่เนี่ยสเปอร์เนี่ยมันจะมี pattern ของการเคลื่อนที่การขึ้นบอลการให้บอลตัวคุมจังหวะแล้วก็ตัว เซตทั้งในจังหวะเกมรับเกมรุกเนี่ย นักเตะในแดนกลางของสเปอร์เนี่ย ที่เป็นตัวสำคัญเลยก็คือฮอยแบกนะครับฮอยแบกหรือฮอยเบียกนี่แหละครับ เมื่อ liverpool มองเห็นอันตรายของฮอยแบกหรือฮอยเบียกเนี่ย ก็ส่งตัวเข้าไปเนี่ยไปยืนใกล้ๆแต่ในที่สุดก็มีจังหวะหนึ่งที่ liverpool เนี่ย การยืนตำแหน่งในแดนกลางเนี่ยมันไม่ค่อยดีก็คือมันร่นเข้าไปในกรอบเขตโทษนอกกรอบเขตโทษมีฟีมิโน่อยู่คนเดียวเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้ฮอยเบียกเนี่ย ยิงประตูไล่มานะครับ ก็คือเป็นประตู สองหนึ่ง นั่นแหละ แต่ถ้ามาดูการเล่นของเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ จะยากกว่านั้นอีกเพราะมีรายละเอียดตัวอันตรายมากกว่านะครับ อันโตนิโอเนี่ยผมมองว่าเป็นนักเตะที่เป็นรองเคนคนเดียวเท่านั้นเองถ้าเป็นนักเตะตัวเป้านะครับแล้วก็เชื่อมเกมได้ เก็บบอลได้ไปกับบอลดี เดี๋ยวนี้เหลี่ยมบอลก็ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ความฉลาดในการชิงจังหวะในกรอบเขตโทษก็ดีหาจังหวะยิงดีมากนะครับแต่ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีโชคก็คือยิงบอลไปชนคานเนี่ยชนคานชนเสาเนี่ยต้องมีอย่างต่ำสามหนรู้สึกนับไม่ผิดน่าจะมีสี่หนนะครับ เฉพาะอันโตนิโอคนเดียวนะครับ แล้วอันโตนิโอเนี่ยเล่นทั้งในกรอบเขตโทษได้เล่นริมเส้นได้นะครับหรือทิ้งตัวมาเชื่อมเกมในแดนกลางก็ได้คล้ายๆกับเคนเลยเป็นนักเตะที่คล้ายเคนมากที่สุดแล้วในสายตาผมนะครับ หาจังหวะยิงได้ทั้งในกรอบและนอกกรอบก็คล้ายๆเคนอีกนะครับเก็บบอลกับตัวดีก็คล้ายๆเคนอีกนะครับ แล้วก็ เชื่อมเกมกับข้างหน้าก็ทำได้ดีอีกก็คล้ายๆกับเคนอีกนะครับยังมีซูเชกนะครับ เนี่ยคือความน่ากลัวของเวสต์แฮมนะครับยังมีโอเว่นอีกนะครับ ซึ่ง นักเตะของท็อตแฮมสเปอร์เนี่ยนะครับ จะมีตัวอันตรายให้จับตาไม่กี่ตัวแล้วก็รูปแบบวิธีการเล่นของจ่ามูเนี่ยมันก็เห็นเห็นกันอยู่ อ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่าอ่ะโอเคระหว่าง liverpool จะเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์เดิมอีกนะครับ ก่อนหน้า liverpool จะเจอกับสเปอร์เนี่ย อันดับของ liverpool กับสเปอร์เนี่ยอยู่ใกล้กันเลยติดกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ liverpool ก็อยู่อันดับสี่เหมือนเดิม ทีมที่ขยับมาอยู่อันดับห้าก็เป็นเวสต์แฮมก่อนหน้านี้ liverpool ก็อยู่อันดับสี่สเปอร์ก็อยู่อันดับห้า เล่นไปยี่สิบเกมเท่ากันเลยระหว่าง liverpool กับ เวสต์แฮมนะครับ ปรากฏว่าชนะสิบจำนวนเกมที่ชนะเท่ากันมาต่างกันที่เสมอกับแพ้นะครับ liverpool เสมอเจ็ดแพ้สามนะครับเวสต์แฮมเสมอห้าแพ้ห้า liverpool ยิงได้สี่สิบ เวสต์แฮมยิงได้สามสิบนะครับ liverpool เสียยี่สิบสามเวสต์แฮมเสียยี่สิบสี่ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยลูกได้เสียเนี่ยเหนือกว่ากันเยอะนะครับแต้ม จาก จำนวนเกมที่เสมอก็ทำให้ส่วนต่างของแต้มของ liverpool ก็มากกว่าเวสต์แฮมไปสองแต้มนะครับลูกได้เสีย liverpool เนี่ย เหนือกว่าเวสต์แฮมบานเบิร์กนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ ขอแค่ไม่แพ้นะครับ liverpool จะไม่ถูกเวสต์แฮมแซงนะครับเกมนี้มีโอกาสสามหน้าด้วยนะ liverpool ตอนนี้มีสามสิบเก้าแต้มนะครับลูกได้เสียบวกสิบเจ็ดส่วนเวสต์แฮมเนี่ยมีสามสิบเจ็ดแต้มลูกได้เสียบวกหก สถานการณ์คล้ายๆกับเกมก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นเกมเยือนลอนดอนเหมือนกัน liverpool พักน้อยกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ อ่ะทีนี้มาดูว่าฟอร์ม ของเวสต์แฮมนะครับห้าเกมหลังชนะรวดเลยนะครับ ชนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคณะ อ่าคริสตัลพาเลซชนะเวสต์บรอมชนะเบิร์นลี่นะครับชนะคริสตัลพาเลซเนี่ย สองสาม นะครับ ชนะเวสต์บรอมเนี่ย สองหนึ่ง ชนะเบิร์นลี่เนี่ย หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะในบอลถ้วยก็คือชนะสต็อกปอร์ต ก็ตอนนั้นก็ rotation นักเตะนะครับก็บุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะดอร์คัสเตอร์ก็ชนะไป สี่ศูนย์ ส่วน liverpool เนี่ยนะครับ ดูจากผลงานเนี่ยชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ชนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ล่าสุดแล้วก็ชนะทีมเด็กอย่างแอสตันวิลล่าซึ่งไม่เอามานับแล้วกันนะครับ ในพรีเมียร์ลีกก็เสมอแมนยูนะครับ แล้วก็ในบอลเอฟเอคัพซึ่งผม คาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่า liverpool เนี่ยมีโอกาสแพ้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแพ้แมนยูสามประตูต่อสองผมไม่รู้สึกหัวร้อนอะไรเลยนะครับเฉยๆมาก เพราะยังไงก็ตาม liverpool เนี่ย ไม่เอาแชมป์ เอฟ เอ คัพแน่ๆ ทิ้งแน่ๆอยู่แล้วไม่ทิ้งตอนนี้จะไปรอทิ้งตอนไหนนะครับนักเตะก็ไม่มีให้ใช้ ก็หลายคนก็ยังหัวเสียอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาคิดเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ว่ากัน พอเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยแพ้เนี่ยไอเกมนี้แหละผมหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดมากคือ จัดตัว ก็เห็นเห็นนะครับว่าถ้าจะเอาแต้มจริงๆเนี่ยเกมเจอเบอร์ลี่เนี่ยมันต้องเน้นกว่านี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูผลงานที่ พบกันเองระหว่างสองทีมนี้นะ ถ้าในยี่สิบเกมหลังเนี่ยนะครับเวสต์แฮมชนะห้านะครับเสมอสี่ ที่เหลือเป็น liverpool ชนะหมดเลยนะครับ ซึ่ง liverpool เนี่ยชนะใน ยี่สิบเกมทั้งหมดเลยเนี่ย liverpool ถ้าชนะไปสิบเอ็ดเนี่ยก็มีถึงห้าเกมเป็นเกมเยือน ที่เป็นเกมที่ liverpool ไปชนะบุกไปชนะที่ ลอนดอนด้วยนะครับแต่ในห้าเกมหลังสุดเลยนะครับ เวสต์แฮมไม่ชนะ liverpool เลยนะครับก็อย่างว่าแหละในช่วงที่ liverpool เนี่ยฟอร์มร้อนแรงก็เพิ่งมา down เนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบ ก็มาดูว่า liverpool เนี่ยนะครับ เสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสี่ มาไล่เรียงเวลาเลยก็ได้นะครับในไทม์ไลน์เนี่ยนะครับถ้าในปี สองพันยี่สิบเนี่ยนะครับ liverpool มีชนะ ในบ้านตัวเองเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในยี่สิบสี่กุมภาเนี่ยนะครับก็ชนะในบ้านตัวเองสามประตูต่อสองชนะหวุดหวิดทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เกมเยือนนะครับ ในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันยี่สิบนะครับก็บุกไปชนะ สองศูนย์ ในปี สองพันสิบเก้า นะครับในเดือนกุมภานะครับสี่กุมภาเนี่ยเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็สิบสองสิงหานะครับก็เป็น liverpool เนี่ยชนะเวสต์แฮม สี่ศูนย์ ชนะขาดขาดนี่คือเกมนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้น ดูผลงานของคู่เนี่ยมันอารมณ์คล้ายๆกับ liverpool เจอสเปอร์เลยนะก็คือมันมันเทมาฝั่งเดียวนะครับ อ่ะทีนี้มาดูว่าผู้เล่นนะครับ เวสต์แฮมเนี่ย ล่าสุดนี่คิดว่าจะจัดผู้เล่นแบบนี้แหละแทบจะไม่เปลี่ยนเลยแหละนะครับ ลูคัสฟาบินสกี้แน่ๆนะครับแล้วก็แนวรับก็เป็นคูฟาเป็นดอสัน ออบอนนาและเครสเวล กลางรับนะครับเพราะเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเป็นตัวอันตรายในการเติมไปเล่นในจังหวะจบสกอร์ก็คือโทมัสซูเชกนะครับตัวนี้เป็นตัวอันตรายมากๆเป็นตัวที่ผมชอบโดยส่วนตัวมากๆผมชอบวิธีการเคลื่อนที่เข้าไปในกรอบเขตโทษของซูเชกมากๆนะครับ แล้วก็เดแคนไรส์นะครับซึ่งเป็นนักเตะเนื้อหอมมากๆนะครับ ซูเชกกับไรส์เนี่ยนะครับไรส์เนี่ยถ้ามี พื้นที่ว่างๆหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ไม่มีใครบังอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็อันตรายคล้ายๆกับฮอยเบียกนะครับ แนวรุกหลังกองหน้าเนี่ยก็เป็นโบเว่นเบนราม่านะครับแล้วก็ฟอร์นาวซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยอันตรายทั้งคู่เลยเบนราม่าเนี่ยก็เพิ่งตัดสินใจซื้อขาดมาด้วยนะครับอันตรายมากนะครับ แล้วก็อันตรายสุดก็คือมิเคลอันโตนิตัวที่จะสร้างจังหวะแรก ในการจบสกอร์ คือเป็นคนที่หาจังหวะได้ดีหาพื้นที่ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจยิง ดีมากนะครับคือบอลมาจังหวะไหนยังไงเนี่ยแกหาวิธียิงเนี่ยคือแกพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเยอะมากนะครับก่อนหน้านี้นี่ก็จะเด่นเรื่องลูกโหม่งแต่ตอนนี้ลูกบนพื้นน่ากลัวมากนะครับ ในบรรดานักเตะที่ผมมองว่าใกล้เคียงเคนมากสุดผมว่ามิเกลอันโตนิโอนะครับส่วน liverpool เนี่ยก็เป็น อาริซงเป็นเทรนต์เป็นฟาบินโยเป็นเฮนโด เป็นแอนดูโรเบอร์สัน ปานาดุม แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิลเนอร์จะไหวไหมเตียโก้นะครับอยากให้เป็นชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ ระหว่างมาติปกับฟาบินโยเนี่ยขอสักคนเถอะนะครับที่มาเล่นในเซนเตอร์เฮนโดเนี่ยยืนเซนเตอร์เนี่ยผมอนุโลมนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีตัวเลือกถ้าจะเอาแนทเนี่ย ไปยืนคู่กับเพนโดเนี่ยไม่สบายใจนะครับว่าคือการอ่านเกมเนี่ย ยังสู้ ฟาบินโญ่กับเพนโดไม่ได้นะครับ แล้วก็เจออย่างมิเกลอันโตนิโอด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าถ้าคล็อปไม่มีทางเลือกจริงๆเนี่ยแนทดีลกับลีสวิลเลียม ดูจากตรงนี้เนี่ย เวสต์แฮมนะครับฟอร์มดีเลยนะครับถ้าดูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับหลังแพ้เชลซี สามศูนย์ นะ ก็เสมอสองชนะสี่แล้วไอ้สี่เกมหลังนี้ชนะรวดเลยนะ ในพรีเมียร์ลีก อันดับถึงไล่ขึ้นมาจนกระทั่งถึงตรงนี้นะครับ แล้ว ความได้เปรียบเรื่องความสดพักมากกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วคู่นี้จะไปเตะห้าทุ่มของวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งนะครับ มองแล้วนะครับว่าความหนักถ้าเทียบระหว่างเจอกับสเปอร์กับเจอเวสต์แฮมเนี่ย เจอเวสต์แฮมหนักกว่านะครับ เพราะมีทั้งโบเว่นมีทั้งซูชิกมีทั้งฟอร์นาวมีทั้ง มิเกลอันโตนิโอแล้วก็ในส่วนของ ลูกตั้งเตะนะครับลูกตั้งเตะเวสต์แฮมก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับน่ากลัวนะครับเพราะนักเตะตัวใหญ่ซูเชกก็ตัวใหญ่นะครับเดแคนไรท์ก็ตัวใหญ่เซนเตอร์ฮาล์ฟ ตัวใหญ่เยอะมากนะครับสเปอร์เนี่ยนะครับแล้วก็คนที่ใช้ผู้เล่นตัวใหญ่ได้ดีก็คือเดวิดมอยส์นะครับคงจะรู้ว่า ฟูไลนี่เนี่ยสร้างชื่อมาจากการเล่นให้มอยส์นะครับ ผมว่าเนี่ยนะครับถ้ามีนักเตะตัวใหญ่ให้ใช้เนี่ยมอยส์จะน่ากลัวมากนะครับ แล้ว ต้องมาภาวนาว่าขอกองหลังมืออาชีพหรือคนที่เล่นกองหลังเนี่ยเยอะๆมีประสบการณ์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาติปหรือฟาบินโญ่เนี่ยขอสักคนนะครับที่ลงเล่นในเกมนี้ได้ ไม่งั้นลำบากนะครับถ้าเอาแนทเนี่ยไปเจอกับมิเกลอันโตนิโอเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า น่าเป็นห่วงนะครับ โอกาสใกล้เคียงกันนะครับตัวแปรอยู่ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟกับแดนกลางนะครับถ้าสามารถจัดนักเตะได้ตามรายชื่อ ที่ผมคาดหวังไว้นะครับใช้คำว่าว่าคาดหวังนะเพราะว่ามันไม่มีข้อเท็จจริงไม่มีข้อมูลว่านักเตะ ที่ผมใส่ชื่อไปก่อนโดยพลการเนี่ย จะมีรายชื่อจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเจ็บก็คงไม่ได้ลงนะครับโอกาส liverpool ก็จะเพิ่มขึ้น เกมนี้มีโอกาสชนะอยู่นะผมก็มองว่าโอกาสชนะของทั้งสองทีมในสูสีนะครับ ก็คือโอเคถ้าเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแบ่งเนี่ยเจ้าบ้านชนะสามสิบ liverpool มีโอกาสชนะสามสิบมีโอกาสเสมอเนี่ยสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมนี้เนี่ยแล้วผมมองว่าถ้าเล่นด้วยสไตล์ที่เจอกับเดวิดมอยเนี่ย นักเตะนี้จะกล้าที่จะเข้าปะทะแล้วก็จะมีการกระปะทะกันในแดนกลางแล้วก็ในทุกตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ไอเนี้ย มันอาจจะส่งผลให้มีปัญหาผู้เล่นเจ็บเพิ่มหรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงปลายๆแล้วราศีมันกำลังจะย้ายอยู่แล้วนะครับก็ว่า น่าจะผ่านไปได้นะครับ ก็ แอบลำเอียงนิดๆว่า liverpool เนี่ย จะชนะในเกมนี้ครับสวัสดีครับ